Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป Say hi
สนับสนุนโดยสายการบินแควนตัส
สวัสดีครับมาถึงช่วงของ Say Hi New Generation อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ไบร์ทยังอยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับ ซึ่งซิดนีย์นี่ถือว่าเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่มากๆของประเทศออสเตรเลียเลยก็ว่าได้ แต่ว่าในเมืองซิดนีย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยังมีจุดเล็กๆ จุดหนึ่งที่สำหรับคนไทยได้ไปพักผ่อนหรือว่าคนไทยได้มาเดินเล่นพบปะสังสรรค์กันนั่นก็คือ Thai Town ครับ เพราะฉะนั้นตามไปมาเลยดีกว่าว่า Thai Town นั้นจะมีอะไรกันครับ ไปครับ นี่ถึงแล้วเราเห็นป้าย Thai Town แล้วครับ และซึ่งตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะครับของ George Street ที่ตัดกันกับ Campbell Street นั่นเองครับ Thai Town อยู่ตรงกลางเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเข้ามาในร้านนี้ก็จะเห็นข้าวของที่เป็นของไทยๆเลยนี่ เช่นน้ำพริกกุ้งกรอบ ปลาป่นปรุงรส แกงไตปลาคั่วกลิ้ง ผัดเผ็ดลูกชิ้นไก่ พะแนงหมูนุ่ม โห น้ำพริกหนุ่มยังมีอ่ะ เหมือนอยู่เหนือเลย ไม่ได้นึกเลยอยู่ซิดนีย์ อยากจะบอกว่ามันรู้สึกว่ายกประเทศไทยมาวางในร้านนี้เลยก็ว่าได้ เป็นศูนย์รวมของอาหารไทย คือเวลาเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองไทยนะ จะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามยังไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันจะมีของที่เป็นน้ำพริกรวมของทั้งประเทศมารวมกันในที่เดียวแบบนี้ได้ นี่เราอยู่ในซิดนีย์นี่มีลูกชุบด้วยทำเหมือนอยู่เมืองไทยจริงๆ สมแล้วที่เป็นร้านของคนไทยอยู่ใน Thai Town โอ้โห นี่ระหว่างทางเดินที่จะไปดูงาน Vivid Sydney นะครับ ก็เดินผ่านร้านไทยอีกร้านหนึ่ง ซึ่งแบบสะดุดมากๆเลย เพราะว่าเจอตุ๊กๆครับเขาเอาตุ๊กๆมาทั้งคันเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามาจากประเทศไหนครับ เพราะว่าไม่ยังไม่ทันได้มองเห็นของเลย เห็นตุ๊กๆปุ๊บก็ต้องจอดแล้วว่ามาดูว่ามีอะไรบ้าง ขนมไทยหมดเลย เยอะแยะไปหมด น่ากินทุกอันเลย แต่ว่าเวลาไว้ต้องรีบครับ ต้องไปที่ Vivid ครับ งั้นไปกันต่อนะครับ นี่ครับก็มาถึงอีกหนึ่งจุดสำคัญของงาน Vivid แล้วครับ ก็คือซอยข้างๆ Westfield นั่นเองครับ ที่นี่ก็จะมีคนเยอะแยะมากมายเลยมาเดินช้อปปิ้งกัน แล้วก็มีแสงสีเสียงตระการตาเต็มไปหมดเลย มาลองเดินดูกันครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง attraction ครับ ก็คือ True Life นั่นเอง True Life นี่ก็คือศิลปะของชาวออสเตรเลียครับ ซึ่งมันก็คือบอร์ดข้างหลังที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นการผสมผสานกันของศิลปะวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีครับ นี่นี่มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยในเมืองซิดนีย์แห่งนี้นั่นก็คือที่นี่เลยครับบูธที่มีชื่อว่า eight Bits and Bytes ครับ ข้างในจะมีอะไรไปดูกันดีกว่าครับครับแล้วก็แรงบันดาลใจของสถานที่แห่งนี้ที่เขาได้ทำ lighting หรือว่าไฟขึ้นมาในสไตล์ของการเป็นเหลี่ยมๆ เป็นช่องๆ แบบนี้ เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมในสมัยยุค หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ นั่นเองครับ ที่มีชื่อว่า แปด bits หรือ แปด bit ครับ ก็คือจะเป็นทรงเหลี่ยมๆครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเขาก็ได้ใช้ไฟเหล่านี้ในการตกแต่งร้านค้า ร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่สามารถเรียกคนให้เข้ามารวมตัวกันเพื่อเป็นที่สังสรรค์พบปะกันนะครับ แล้วร้านค้าเหล่านี้เขาก็มีการแข่งขันกันในการทำอาหารครับ แต่ละร้านเขาก็จะผุดไอเดียออกมาเก๋ๆกันครับ เช่นมันก็มีอยู่ร้านร้านหนึ่งครับข้างๆ ตรงนี้ที่คิวยาวๆเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการทำแฮมเบอร์เกอร์สองชิ้น ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นใหญ่ อีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็ให้ชิ้นใหญ่นั้นเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มากินแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กครับเขาต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าเขาใช้วิธีของ Pac-Man เป็นเกมชนิดหนึ่งครับที่ตัวใหญ่จะกินตัวเล็ก เอามาเป็นการโปรโมทร้านของเขาครับ เป็นวิธี marketing ที่น่ารักมากครับ ไปดูกันครับเนี่ยได้มาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ไปบอกมันคือ Pac-Man ก็คือจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ กินแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กครับ เห็นใช่ไหม นี่มีแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆอยู่ข้างใน ไอเดียเจ๋งอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ ครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีชื่อว่า Fountain ครับ ซึ่ง Fountain เนี่ยกำลังสื่อให้เห็นว่าโลกของเราเนี้ยได้มีประชากรเพิ่มมากขึ้น จนปีล่าสุดคือปี สองพันสิบหก นี้มีประชากรในโลกถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านคนนั่นเองครับ เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นศิลปินเขาก็กำลังจะบอกว่านี่คือน้ำพุแห่งมนุษย์ครับ ที่ให้กำเนิดมนุษย์ก็คือเป็นการส่งให้มนุษย์นั้นเกิดขึ้นมาลอยขึ้นมาเป็นคนเห็นไหมครับ เป็นรูปคน แล้วก็ไหลลงมาแทนที่จะเป็นน้ำก็กลายเป็นคนไหลลงมาครับพอไหลลงมาจนถึงพื้นปุ๊บก็จะมีก้าวแรกของการเดินของชีวิตก็คือเป็นก้าวแรกของชีวิตนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับ ที่ศิลปินเขาต้องการถ่ายทอดให้เห็นถึงโลกแห่งความจริงหรือโลกแห่งมนุษย์นั่นเองครับ โอ้โห ใน Vivid Sydney นะครับ มีแสงสีเสียงเยอะแยะมากมายเลย มีทั่วทุกมุมเมืองไปหมดเลย เดินยังไงก็เดินไม่หมดครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะมาชมแสงสีเสียงแบบไบนี้ ปีหน้าเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าได้เลยครับ เพราะเขาจะจัดงาน Vivid Sydney ทุกๆ ปีครับ ปีละแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ประมาณช่วงเดือน ห้า ถึงเดือน หก ครับ ส่วนสัปดาห์นี้ไบร์ทหมดเวลาลงซะแล้ว สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามนะครับ ว่าช่วงของ Say Hi New Generation นี้จะมีใครพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Say hi.
ไหน ๆ เราก็มานะคะ เราซื้อบูมเมอแรงกลับไปเป็นของฝากกันดีกว่าค่ะ
หัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่
ไหน ๆ เขาบอกแถวนี้มีฟรี Wi-Fi นะคะ เราหาเรื่องอัพข้อมูลดีกว่าค่ะ
ไปทุกที่ที่อยากไป
เดี๋ยวเราลงปุ๊บเราเดินไปทางซ้ายนิดนึงนะคะ จะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ที่นั่นนะคะเป็นบ้านของกัปตันคุกนั่นเองค่ะ เราไปกันเลย